ที่กังวลจิตห่วงธิดาทุกข้าวมือเนาะ
ทรงเถลิงลาดเบือง น้ำกระเดืองท่านี้ด้วยบุตรีประเทืองน้ำทั่วท่านินนอม เพียงถนอมเสนอกรรมดวงตาบ่กล้าเกิง ข้าวอาณาสิได้เพิง บารมีสี่มิงบานไผกะตานสาลือ สังขารคนนับแต่มือ ลอยลวงตามเวลาไผสิมาแทนห้อยหุ่งเฮืองเสมอตาม แนวหญิงงามเห็นความเทถลำเสเขาซ่อนเสือ ยานเดนอยานพี่น้องบ้านเมืองเบื่อเสียมูลมังพังมุนมวย สวยซ้ำให้ต่ำลง ยังเคย พอ พี่น้องเอ้ย สังขารคนบ่ทนยังจีลังคือผืนแผ่น ไผสินางบัลลังก์แทนแนวบุตตาเกิดรวมพันแนวเสือศาสตร์ยิ่ง ควรจากท่านมาถามเรื่องในใจบ้างอ้าว พวงมาลา ออกมาหาพี่ก็ดีแล้วนี่น้อง พี่น่ะกำลังมีความวิตกกังวลสันดอก ลูกเข้าเกิดมาพันเป็นผู้ยิ่งซ้ำ แล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นสาวพี่มาเป็นห่วงเป็นใยแท้นอเอิญลูกของเฮาไม่พี่ได้ปรึกษาเบิ่งกันน่ะล่ะเร็ว
บุษลา คันเสร็จธุระแล้วขึ้นเฝ้าพ่อกับแม่นะลูก
บัดนี้ขอนำพาพี่น้องผู้สูงเกียรติมาพบกับนางเอกสาวเสียงน้ำอ้อยน้องหน่อยวัชรินทร์ผู้แสดงเป็นพระธิดาบุตรราได้เลยครับ
ละนอนบ่หลับคิดถึงอาย คนที่มีความหมาย ในใจน้องก็คือพี่ คิดฮอดอายอีหลีป่านใดน้อจังสิพอ รอวันที่ได้พบกัน และจากไปไกลแต่มือนั้น ใจไหววันย่านใช้ผือ คิดฮอดเด้อได้ยินไหม ฝากเบิ่งใจ แน่เด้อ คิดฮอดอายนอนไม่หลับนับวันรอหูบ่นอคนรูปรอว่าน้องคิดถึงห่างไปไกลยันเปลือใจเศร้าไม่หยุดดึงให้ลืมคิดถึงแฟนคนเก่าที่เฝ้า รอ คอย ใจดวงน้อยมันเป็นลอยลอยย้ำเข้าฮอดบอลใจดวงน้อยมันเป็นลอยลอยย้ำเข้าฮอดบอลคิดทอดตอนใช้ลาจากน้องยังเว้าหักลายเบิ่งรูปอายที่เคยถ่ายเคียงกันคำยืนยันเขียนไว้เป็นลายเส้นว่าหักจริงเพียงเจ้าหักสองเฮายังเหมือนเดิมหรือไม่หรือเปิดหัวใจอีมอบให้ตาอื่นวันคืนน้องท่ารออายเข้าใจ จำได้วันอายจากฝากความหวัง เฝ้าให้ฟังว่าห่างเจ้าเพื่อเราสอง จะทำงานสร้างตัวเพื่องานดอง จะแต่งน้องอย่าลืมคำตามสัญญา ตาก็นอนไม่หลับเฝ้าคอยนับวันอายกลับมาขอเตือนส่งข่าวมาหาให้รู้ว่ารักเราเหมือนเดิมมาเติมแรงใจคนขาโทรมาหาไกลๆให้ข่าวผู้ว่าสาวคนไว้ว่าบุญ ใจบุญกอดแต่มอนยามนอนคิดถึงแต่อาย คิดฮอดหลายหลายเด้อแฟน น้อง
พร้อมหน้าเพียงตากันสุผู้สุคนเนาะลูกเอ้ย เป็นจังใดเนาะบุษลาเอ้ย
ขอถวายบังคมถอนปิตุรงจุลเนต การยากยุ่งถึงไทยเลียงอย่างน้อเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
นี่ล่ะบุษลาเอ้ย ตอนนี้น่ะพอยังมีความวิตกกังวลในโตเจ้าสนอกลูกเดี๋ยวนี้เจ้าก็เป็นแสเป็นสาวแล้วเด้สิไปทางใดมาทางใดก็ให้มีหมู่มีพวกเด้อลูกเด้อ
พระองค์เพคะ เพคะเสด็จพ่อ
ว่าจังใดนะน้องเอ้ย
บ่มีหยังดอกเพคะแม่นุ่มสบายใจ เห็นพระธิดาสดสวยของแม่นุ่มนะเพคะ
สวยขึ้นแม่นั่นแหละน้องเอ้ยอ้าว ท่านหลวงเทวันเข้าเฝ้าพอดีนี่ เป็นจังไดน้อท่านหลวงเอ้ย
มาแต่เช้า
เหตุบ้านการเมืองของเฮานี่เป็นจังไดน้อช่วงนี้ข้าพเจ้าบ่ได้ออกไปว่าราชการโดนหรือแม่ท่านหลวงเทวัน
กะมีคนมาก่อความประสบเล็กน้อยพะยะค่ะ
โอ้ว่าจังสันดอกว่าตีอ้าวแล้วท่านมามื้อนี้หลายผู้หลายคน มาหยังกันล่ะหลวงเทวัน
โอ้ พะยะค่ะลูกละ มาถวายบังคมถวายบังคมองค์หนึ่งหัวลูกเร็ว โอ
ว้าย้
มาสร้างว่าจังสันเนาะ
ท่านหลวงเทวัน อันกอกวอกนี่เป็นผู้ใดนี่เหรอ
ลูกชายของก้าวกับมอมเองพะยะค่ะ
โอ้ลูกไส้ของท่านหลวงดอกว่าตี
พะยะค่ะ
กะหน้าตาคือพออยู่ตัวละเอ้า มามื้อนี้ พามาขึ้นเฝ้าเล่ามื้อนี้มีธุระอีหยังท่านหลวงเทวัน
ความตั้งอกตั้งใจว่าสินำมาฝากไว้รับใส่อยู่คนบาทพะยะค่ะ
อ๋อมาอยากมาเป็นทหาร
พะยะค่ะ
เขาซื้อว่าจังใดกันท่านหลวงเทวัน
สื่อสมประสงค์หน่อยลอยหลมอยู่คือวาวเหลียวหาสาวก็บ่พอพอมอต่อยังอึงยืนพะยะค่ะ
สมประสงค์ดอกว่าตีมานี่กันนะล่ะสมประสงค์เอ้ย มาให้ข้าพเจ้าได้ถามในบ้านนี่ การที่สิเป็นทหารได้นี่ ต้องมีความขยันอดทนและที่สำคัญต้องมีความกล้าหาญเข้าใจปะ นี่สมมติว่ามีข้าศึก ยกกองทัพมาประชิดติดหัวเมืองของเรานี่ สมประสงค์รูปล่อผู้นี่ สิกล้าจับดาบขึ้นไปต่อก่อนกับศัตรูปะฮะสมประสงค์
บ่ครับ
เอา
ว้าย
อยากเป็นทหารเฮ็ดหยังกัน
โอ้ ย่ามขึ้นรถโดยสารจังได้เสียเครื่องคาครับ
ตาย เป็นกาว่าละท่านหลวง
อย่าไปถือไปซ่าด้วยพะยะค่ะทีนี้สายเบาเล่นก็พวกก็พวกยุบานพะยะค่ะเป็นคนสนุกคนลาเริงพะยะค่ะ
โอ้ เป็นคนสนุกคนลาเรื่องดอกว่าตี
พะยะค่ะ
ดีแล้วล่ะท่านหลวงเทวันเอ้ยเอาแม่นหยังแม่นม
พระองค์เพคะ
ไปจังได
ขออนุญาตนิดหนึ่งเพคะ หม่อมฉันได้ยินว่าข่าวเลิกกันสัตว์เลยเจ้าค่ะ
ข้าวอีหยังแม่นม
ว่า ข้าราชการในวังของเฮาบางคนน่ะเพคะ เอาอำนาจบาดใหญ่ของตนเองนี่ไปรังแกประชาชนคนที่บ่มีทางสู่ บ่ทราบว่าคุณหลวงได้ยินข่าวเนาะคะ
ท่านได้ยินบ่นี่เหรอท่านหลวง
ข่าวนี่คือยังว่าเข่าหูข่าวกับมอมละพะยะค่ะแต่จะได้ก็ตามสั่งกล่าวกับมอมจะต้องติดตามเอาคนคนนี้มาลงโทษได้ องค์หนึ่งเหรอส่งสบายพระทัยได้เลยพะยะค่ะ
ฝากแค่นี้ท่านหลวงเทวัน
มันได้นะคะ
แต่ว่ามื้อนี้ข้าพเจ้านี่ว่าสิออกตรวจเยี่ยมพวกไพร่ฟ้าประชานะกลาดสักน้อยสะดอก ท่านไปน้ำข้าพเจ้าเนาะท่านหลวงเทวันเนาะ
พอดีมื้อนี้กากระหม่อม ติดภารกิจสำคัญพะยะค่ะกากระหม่อม ขอให้ลูกชายของเก่ากับมอมนี่ติดตามองค์เหนือหัวไม่ว่าจะเป็นการล่ำฟันดาบทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เปรียบพร้อมเลยพะยะค่ะ
ดีคือกันถ้าจังสั้นแล้วก็ สมประสงค์เอ้ย
ครับ
ข้าพเจ้านี่สิรับเจ้าไว้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้ข้าพเจ้าสิบ่ท่านได้แต่งตั้งตำแหน่งหยังให้เข้าใจบ่ให้ไปอยู่ฝึกซ้อมกับพลทหารก่อนอ้าวอามาตย์วอก
พะยะค่ะ
พาสมประสงค์ไปโรงพักก่อนไปเร็ว
พะยะค่ะ
เอา สมประสงค์
เป็นอย่างคะ
เจ้าแล่นหนีเหตุหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
ย่านหยังลูก
ย่านหยัง
ลิง
โอ้ย
เอาสิไปย่านเขาเหตุหยัง
มันบอแมน มันบอแมนลิง
นั่นละ
เป็นตาหักเป็นตาหักค่ะ
ครับ
ลูกชายคุณหลวงนิสัยคือกันเปียบเลยเป็นคะ
ครับ
ดูกิริยาท่าทางนิสัยก็ดีดีสงสัยคือสิเกิดปีวอกเนาะค่ะ
เพิ่นจังได้จังฮู้ว่าลูกพ่อเกิดปีกระต่าย
มืออื่นให้อีฉันยืมไปคืนบักพร้าวได้เจ้าค่ะ
โตทั้งหลังมึงบ่เห็นตีนั่นน่ะ
เอาละเอาละบ่ต้องบอกกันหลายสมประสงค์ในตอนนี้ขอให้เจ้าน่ะจงตามอารักขาพระธิดาของเฮาอย่าให้ขาดสายตาเข้าใจบ่ อ่ะ
เข้าใจบ่ลูกต้องติดตามอารักขาปฏิดาย่างใกล้ชิดได้เข้าใจบ่
ฝากในเด้อ ท่านหลวงเอ้ย
ผมชุดสีเดียวกันด้วย
เชื่อดวงเสด็จเลยพะยะค่ะ อย่าลืมนะ
เชิญองค์หลวงหัวทั้งสองเสด็จ
พวกเจ้าติดตามอารักขาองค์เนื้อ
พักผ่อนไหมคะ
องค์เนื้อวรกปฏิดาเข้าใจพูด
นับว่าสูงเสมอฟ้า เกิดเป็นราชธิดา
ต้องทำให้พระธิดาประทับอกประทับใจไม่เกิดใจพระใจลูก
สมางเอ สเนแกง
พระธิดาของแม่นุ่มแสนสวย
สายประวงทรงแทนถือวินัยใจพ่องแผ้วให้สมแจวผู้มิงเมือง
แม่นแล้วเพคะ
บ่แม่นนวลสาดเกียงแต่เพียงไป กายาสั่ง ให้สมเจ้านครชม ยืนย่อปอปัง ศีลวันละไม่นิ่มพิมพ์เผาเว้าความอาคง